จงระวัง ผีมันอาจจะอยู่ข้างหลัง จงระวังเอาไว้ให้ดี
ตอนเด็กๆคุณยายจะแกล้งให้ผีหลอกเล่าจากนิทานปลำปลากระหังสือกระหังหรือผีปอบจนวันที่ยายไม่อยู่และกลายสลายเป็นควันหมอกก็เริ่มอยากลองติดต่อกับผีและไม่กลัวถ้าผีจะมาหลอกทุกคนเริ่มตามไปคุณป้าคุณตาและน้องสาวและผมไม่กลัวหรอกวันตายสุดท้ายทุกคนก็โดนเผาไม่หนียมพบาลถ้าเขามาตามเอากรรมเวรไว้กลัวจะตกนรก
เพราะเขาก็เป็นสัมภเวสีอยู่ภพภูมิหนึ่ง
จงระวัง ผีมันอาจจะอยู่ข้างหลัง จงระวังเอาไว้ให้ดี
ไม่ใช่ไอ้ผีไอ้ผีไปเรียกเขาอย่างนั้นไม่ได้เรียกเขาคุณผี
ครับ
ตอนเด็กๆคุณยายจะแกล้งให้ผีหลอกเล่าจากนิทานปลำปลากระหังสือกระหังหรือผีปอบจนวันที่ยายไม่อยู่และกลายสลายเป็นควันหมอกก็เริ่มอยากลองติดต่อกับผีและไม่กลัวถ้าผีจะมาหลอก
ครับ
เราต้องให้เกียรติเขา
ครับ
และผมไม่กลัวหรอกวันตายสุดท้ายทุกคนก็โดนเผาไม่หนียมพบาลถ้าเขามาตามเอากรรมเวรไว้กลัวจะตกนรกเพราะเดี๋ยวผมบุกนรกเอง
ทำให้เด็กมันดู
เฮ้ยกล้องปิดเอง